How far we've made it. I can't escape it.
อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ Margarita นะครับอะดรีนาลีน วันนี้เราจะมาทำคลิปพิเศษนะครับเซิร์ฟasgardนะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟบาโฟนอร์ทแล้วก็โอซิลิสมารวมกันนะครับ โอเค การเข้าเล่นเซิร์ฟนี้ก็ถ้าเกิดมีผู้เล่น เอ้ย มี ไอ ดี เก่าอยู่แล้วนะครับ สามารถผูกกับ ไอ ดี อี เอ็กซ์ อี ได้เลย แล้วล็อกอินเป็น ไอ ดี อี เอ็กซ์ อี นะครับ แล้วก็การเข้าเล่นก็ต้องเติม เอ่อ Airtime นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทขั้นต่ำนะครับ สิบห้า วัน แล้วเราก็จะได้นี่นะครับ Change Name นะครับ เขาจะให้มา หก อันนะครับ ผมก็ใช้ไปแล้วอันนึงเปลี่ยนมาเป็น Margarita นะครับ <laughs> ส่วนเรื่องของใส่ก็ไม่ต้องพูดกันมากนะครับ ก็เปิดมา สิบสี่ ปี น่าจะเยอะอยู่ โอ้โห มีคอร์สดอกครับ อยากเอาไปขายเซิร์ฟนู้นจริงเลย <laughs> นี่ทางเกาะนะครับ อืม ของไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่นี้ ถ้าเข้า พี วี พี ก็คงโดนตบนะครับ <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้า พี วี พี สักตาหนึ่งแล้วกัน ไปให้เขาตบเล่นสักหนึ่งทีนะครับ เฮ้ย มีคนด้วย ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอเค อม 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 อุ้ย โอ้ย เกือบตาย นี่ โอ้โห หล่อจริงๆ <laughs> พอแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเซิร์ฟasgardไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าคนจะเล่นใหม่ก็สามารถกลับมาเล่นได้นะครับ มาพูดคุยกัน มีอะไรก็ถามได้นะครับ แล้วตอบได้ก็จะตอบนะครับ <laughs> ไปแล้วครับ สวัสดีครับ